เงือดหลายเห็ดอ้อมเฮียน
เออเออดอกมันยังไข่อยู่ไข่ลูกเอาตัวนี้คืออยู่
พูดน่ะ
มันมันดอกบ่งามยังมาจังว่าขอยขี้ข้าน
งามอยู่นี่ <laughs> เห็ดบ่งาม
แต่ลองเลี้ยงทั้งเลี้ยงกล้วยเลี้ยงกล้วย
ถ้ามันบ่งามแล้วบ่เอาว่าซ่านข่อยก็เลยได้กิม
พี่พี่ มันดอกว่าอีกคู่นี้
พูดน่ะ
มึงก็ขอหามีโอ้พี่พี่มาถ่ายรูปตัวนี่
เออ
พี่
อุ้ยนั่นแหงงามบาน
นี่มองมันผีงาม
เอาเอาก็บ่เป็น
มันก็ขอไปหาหมีว่า
เอาก็บ่เป็นบานเอา
เอาโลดฮักเอาโลด
โอ้ย โอ้ยพี่นะสองดอกสามดอกพี่นะ ว่ามันมาลักเอาเห็ดหมากับเฮาว่าเศร้า
ว่า ว่ามันโลดท้ายบ้านเลยผูกว่า ได้ยางไป
<laughs> พูดนะ <laughs> จิ้มไปจิ้มมาลืมไทย ไทยเอาหอดขี้ดินขี้ดอนพูดนะอันนี้แห้งงามนี่เอ้ย
อืม
ป้าดนี่แห้งงาม
ถ่ายรูปเอาเออ มันบ่แม่นเฮ็ดเถาเด้
บ่เหลียว
เฮ็ดเขาก็เกิดเมื่อคืนนี่
อืม คืออุดมสมบูรณ์แท้เถียงเจ้าน่ะเบิ่งแน่อยู่ใกล้ๆเฮียนนี่เด้พี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่
อืม อืมสู้ปีนได้หาเอาคนเด้
นี่เฮียนเพิ่นอยู่นี่ บ้านเพิ่นอยู่นี่เนี่ยเฮ็ดอยู่นี่ <laughs> โอ้ยขอยละว่าสิไปตื้มเจ้าเจ้าเพิ่นเอาให้คอยซ้ำ
อืม
ดอกหนึงอยู่นี่บ่ว่าซั่น
เนื้อมันแกงแซ่บไปแกงแซ่บจ้ะ
จิ้มไว้จิ้มไว้ มาเบิ่งหมูเพิ่นบ่สนหมูบัด ห่าวใส่เฮ็ดบึ้มบึ้ม พุ่นน่ะ ดอกจีจีมันเฮาก็ขึ้นบ่พี่ มันก็ขึ้นเมื่อคืน
มันก็ขึ้นตัวพี่คือจะเห็ดเด้
อืมคอยจิ้มไว้นะ
เออ
บ่ทันได้ดึง
ได้แกงนี่ดีตัว
นั่น
นั่นน่ะ
ข้าแต่กิ้มบ่ทันได้เอาอันซ้อนหลายพุ่นน่ะ
เอาโลด
ก้มข้าวเดียว
ได้แกงก็อิ่มตัว
โอ้โอ้ ถ้าซื้อก็สิหลายเงินอยู่เด้เนาะ
โอ้ตลอดดอกบ่งามข่อยก็คร้านนะทุกทุกปีบ่เป็นจังซี่
<laughs> บ่สุปียาวๆเขาเนา
จังอยากมาเบิ่งดอกเพชรนี่ล่ะปีนี้ว่าซั่นดอก
<laughs>
เป็นจังไดเจ้าเอากล้วยมาเสียบงามมันมันบ่ลมบอกข่อยว่า
ฝนดี อืม โอ้อ่อนซ่อนเห็ดว่ะ จนว่าลืมปิดกล่องว่ะปิดก่อนสนะ <laughs>